สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตำแตงนะคะ
วันนี้จะพามาตำแตงนะจ๊ะ
จะตำให้อร่อยเลยค่ะวันนี้
ตำแตงแซ่บๆดูเจอดูเจอตำแตงจ้าเดี๋ยวจะพาไปตำแตงนะคะ
พริกลูกสวยๆเลยค่ะ มีกระเทียมด้วย ใส่ลงไป เริ่มตำได้ค่ะ ตำให้มันแหลกนะคะ พริกน่าจะหยาบนิดนึงนะคะ ต้องตำให้มันแหลกนะคะ หั่นมะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่หลายๆลูกยิ่งอร่อยค่ะ ใส่เข้าไป บีบมะนาวลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวก็บีบส่งใส่เยอะๆ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่นิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ ผงนัวไปด้วย ให้มันอร่อยค่ะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยค่ะ ผงนัว ยั่วๆลงไปนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ให้น้ำ ส้มตำออกเยอะๆ ใส่แตงลงไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ยั่วเข้าไป ยั่วเข้าไปค่ะ โขกโขกเข้าไปค่ะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ดูท่าคนตำก็รู้ว่าอร่อยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ย แซ่บแน่นอนเลยรับรองแซ่บค่ะ เสร็จแล้วใส่จานค่ะ น่าทานไหมคะ ตำแตงยั่วๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ FC ทุกท่านค่ะ
นั่งดีๆนอนคนเป็นโรคเป็นไข้เลย